ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2568 เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาสะสมทรัพย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เดินทางตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายกรมอนามัยโดยมีแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคตลอดจนเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับก่อนการเข้าเยี่ยมชมงานบริการศูนย์เด็กเล็กวันลบไทยเหนือและฟิตเนสเซ็นเตอร์ของกรมอนามัย นายอนุชาสะสมทรัพย์กล่าวชื่นชมกรมอนามัยในการเป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงสาธารณสุขที่ทำหน้าที่สร้างสุขภาวะให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัยตั้งแต่ก่อนเกิดจนถึงสูงอายุ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางนายยุทธนานาคเรืองศรีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อมด้วย นายแพทย์สรายุทธบุญชัยพานิชวัฒนาผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพรูปแบบชุมชนบำบัดในทัณฑสถานเพื่อคุณภาพชีวิตโดยมีผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรมผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการกองบริการทางการแพทย์พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีปิดดังกล่าวโดยมีผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางกล่าวรายงานผลการดำเนินงานโครงการและให้การต้อนรับ กรุงเทพ 8 กรกฎาคม 2568 True Corporation เดินหน้ายกระดับความมั่นคงปลอดภัยทางดิจิทัลป้องกันการเกิดซิมผีตามแนวทางและมาตรการของสำนักงานกสทช.ที่กำหนดให้ผู้ที่ซื้อซิมใหม่ต้องยืนยันตัวตนโดยไบโอเมตริกโดยได้ลงทุนพัฒนาระบบลงทะเบียนซิมด้วยเทคโนโลยี AI ผ่านการรับรองของ iBeta ระดับ 2 ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลระดับสูงสุดเทียบเท่าธนาคารระดับโลกพร้อมฟีเจอร์ตรวจจับความผิดปกติในการยืนยันตัวตนแบบเรียลไทม์ในทุกขั้นตอนการลงทะเบียนซิมเพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพนำชื่อหรือใบหน้าไปสวมสิทธิ์ในการลงทะเบียนซิมเปิดให้ลูกค้า True และ DTAC สามารถลงทะเบียนซิมและยืนยันตัวตนผ่านเทคโนโลยี Liveness Detection ได้ด้วยตนเองผ่าน True App บสย.จับมือเงินดีๆ บริษัทลูกค้าธนาคารออมสิน ผู้ให้บริการสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน Good Money ครั้งแรกในไทยกับบริการ Digital Lending บวกค้ำประกัน Digital Credit Guarantee เต็มรูปแบบ เปิดประตูสู่ค้ำประกันสินเชื่อดิจิตัล สามารถติดตามสถานะการขอสินเชื่อสะดวกรวดเร็ว และเพิ่มศักยภาพ ช่วยกลุ่มเปราะบาง Micro SME รายย่อย เข้าถึงสินเชื่อง่ายขึ้น ผ่านโครงการค้ำประกัน SME Micro Biz วงเงินเริ่มต้น 10,000 บาท ยื่นขอสินเชื่อพร้อมค้ำประกันได้ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 083 599 94